สวัสดีค่ะ พี่ชื่อคณิษฐาจันหานะคะ อายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ ก็มี ถุงใต้ตา มีถุงใต้ตา แล้วก็มีหนังตาหย่อนลงมา แล้วก็หางตา ค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำ ดูใน YouTube อ่ะ อยู่ใน YouTube ก็ดูหลายๆที่นะ แต่ที่อื่นเขาก็บอกว่าทำแล้วสวยอย่างนั้นอย่างนี้เห็นแต่ผลงานว่าออกมาสวยสวยๆแต่ มันไม่ได้ความรู้อะไรว่าเออทำแล้ว แค่ไหนสวยหรือทำตรงไหนแล้วมันจะดีขึ้นอะไรขึ้นอะไรนี้พอดีพี่ก็ดูใน YouTube ไปแหละก็มาดูของคุณหมอด้วย และคุณหมอเขาให้ข้อคิดเห็น ว่าเออไม่จำเป็นต้องทำเยอะ คือเอาทำส่วนที่จำเป็นทำแล้วมันสวยและดูดีและปลอดภัย ก็เลยดูดูดูแล้วก็เออเชื่อมั่นในตัวหมออะเชื่อมั่นโรงพยาบาลพี่ก็เลยตัดสินใจมาทำ พักฟื้นนานไหมพี่กลับไปบ้านก็อาทิตย์หนึ่งอะนะก็ประคบอะก็คือประคบตอนกลางคืน ประคบเย็นตลอด สองสาม วัน แล้วพอวันที่สามเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็โทรไปโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่เขาบอกเออมันก็ยังบวมอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าให้พี่ ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ให้ดู พี่ก็ส่งมาให้ดูเขาก็บอกเออแผลแผลสวยเขาก็บอกว่างั้นต่อไปเนี้ยพี่ให้ประคบ อุ่นสลับกัน ก็ทำมาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็มาตัดไหม ก็มีนะคะคือหลานชายอ่ะหรือคือพี่ใส่แต่แมสใช่ไหมแล้วเห็นลูกตาแล้วเขาก็มองเขาก็บอกเขาก็ไม่กล้ายกมือไหว้เขาก็บอกว่าจำผิดเขาก็ไปถามหลานอีกคนหนึ่งว่าใช่น้าตู่เปล่าก็บอกว่าใช่ก็บอกอ่ะหนูจำน้าตู่ไม่ได้แล้วตาสวยขึ้นก็ถามน้าตู่ไปทำอะไรมาบอกน้าตู่ไปทำตามาแล้วเขาก็ถามว่าไปทำที่ไหน นะก็บอกว่ามาทำที่โรงพยาบาล Bangmod คุณหมอธนัญชัยทำให้เขาก็บอกเออเดี๋ยววันหลังหนูจะมาทำบ้างเหรอ คุณหมอธนัญชัยดูแลดีมากอธิบายให้เราแบบเข้าใจได้ได้ง่ายอะว่าทำแล้วเป็นยังไงยังไง แล้วส่วนคุณหมอวิสัญญีก็ดีมากอธิบายว่าขั้นตอนวางยาหรืออะไรเนี่ยบอกเราหมดโดยที่เราแบบไม่ต้องกลัวอะไรพยาบาลก็ดูแลดีมากค่ะ มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะ